เอาละครับพามาที่เวทีมวยราชดำเนินนะวันนี้นี่ครับศึกเพชรยินดีนะฮะ เดี๋ยวมาดูการชั่งน้ำหนักเช้านี้นะฮะนี่บรรยากาศคู่แรกได้เปิดหัวได้กฤษดากับเพชรเรนูนะ วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2566 นะ ช่อง true4U ถ่ายทอดเหมือนเดิมครับ4 คู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู คู่มวยแล้วก็ น้ำหนักนะวันนี้เช้านี้ดูก่อนนะคู่แรกนี่พามาแล้วเพชรเรนู เหลือชู้นะ เหลือเชื่อนะเพชรเรนูเพิ่งชกมวยมาแค่13 ครั้งผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะ คู่หนึ่ง เจอกับเพชรกฤษดาเพชรกฤษดามา114 กว่าเกินอยู่3 ปอนด์กว่านะ น้ำหนักสอบรอสักครู่นะ เดี๋ยวจะไปไล่เลียงให้ดูนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศที่นี่นะฮะ รอสักครู่นะ คู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยกฤษดานะครับ111มา 114.5 ครับเขาชกกัน111นะฮะ เพชรเรนูนี่มาพอดีเลยครับนี่เพชรเรนูมาเลยฮะเหลือเชื่อเพชรเรนูชกมวยแค่13 ครั้งเองนะคู่แรกนี่ ที่ผมสัมภาษณ์มาแล้วนะเป็นคลิปนะ13 ครั้ง เป็นไปได้นี่ครั้งนี้ครั้งที่14นะเพชรเรนู ส่วนคู่สองยอดกุมารนี่รถสวยจ่าเจต 103.5 มาเกินไป 1.5 ส่วนบั้งปอยโก้ช่างนุ่นศรีตะเกตนี่มา 103.5 พอดีครับ ถือว่าน้ำหนักมาดีนะ ส่วนเมืองลาวครับเมืองลาวยังไม่ช่างสายเลือดมาแล้วสายเลือดเกินอยู่ 2.1 เหนือเพชรกับเพชรวันชัย เดี๋ยวผมดูให้นะรอสักครู่นะ เหนือเพชรเหนือเพชร เหนือเพชรมา 131.9 นะครับ เพชรวันชัยมา 131.8 นี่คือ4คู่มวยที่วัวเอ้านี่ดูแสงเทนเจียวครับอุ้ยโทษทีครับเห็นตูนนักมวย เนี่ยมันถ่าย แสงเทียนเจียวคู่เอกคู่ที่2
131.4
มา 131.4 นะนี่ครับ ไอ้มีใครบ้างสายเลือด มีสายเลือด นี่ครับ สายเลือดไปขอ1 นาทีเอายืนนวดไปเลยอ่ะสวัสดีน้องชาย
เดี๋ยว
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับสายเลือด
126ครับ
เป็นไงเกินเท่าไหร่
เกิน2 ปอนด์ครับ
สบายสบายซ้อมอยู่เพชรยินดีนะซ้อมมากี่วันเอารอบนี้
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ร่างกายตัวนี้เข้าที่เข้าทางหมดแล้วนะ
โอเคครับ
คู่ต่อสู้เคยชกกับเขาไหม
เคย
เป็นไง ชนะเข้ามาเวทนี้โอเคไหมวันนี้ เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
61ครับ
สูงเท่าไหร่
167ครับ
เราสไตล์ไงฝีมือหรือว่าไง ได้หมดนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากไว้คำเชียร์นะครับผม
พี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
โอเคนี่ครับเทรนเนอร์คู่กายครับดูครับ นวดน้ำมันเกินอยู่ 2.1 ไม่มีปัญหาเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งแป๊บ จำคนนี้ได้ไหมครับ เนื้อไม่ยากครับนี่มวยสร้างครับสร้างนี้สร้างถิ่น <laughs> นี่ กี่คนอาจารย์วันนี้
นะเราเจอกับใครอ่ะ
คนเดียว
เคยเจอไหม
นี่ครับ
เราศึกษาเกม
ยอดกุมารเกินหน่อยเกินปอนด์กว่า
แล้วน้องเขาเป็นมวยสไตล์
เดี๋ยวดูเดี๋ยวอยู่คุยกับยอดกุมารนัก1 นาทีนะฮะ
เจอแบบนี้ต้องมา
ตีบัวทอนคุยอยู่นะ นี่ครับ
แน่นอนนะ
บรรยากาศครับ
ความมั่นใจมาถึงตอนนี้
สวัสดีครับดูสอบน้ำหนักเวลานี้นี่ครับ เดี๋ยวคุยกับมวยเพชรบุรีนักหน่อยนะรอสักครู่ครับ นะครับ มายอดกุมารขอ1 นาทีก่อนไปรถเกินอยู่ 1.5 นะอ่ะยอดกุมารรถสวยจ่าเจตจากชามมานะซ้อมอยู่ที่นั่นเลย ค่ายมาอยู่หลังเต้นรถเราอยู่ตรงไหน
อยู่ หลังเต็นท์รถหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่
160
น้ำหนักปล่อยๆอ่ะ
52
เมื่อเช้ามาเกิน 1.5 เวทนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับ
ได้นะไม่มีปัญหานะล่าสุดผลงาน
ก็ต่อยไว้ที่นี่ครับก็ชนะ
ชนะใครวันนั้น
โอชิ
แล้วก็อีก2ไฟอ่ะ
สองแพ้ก็แพ้เพชรพนัส
แพ้มา2แล้วก็กลับมาแจ้งเกิดนะวันนี้ไม่มีปัญหาร่างกายพร้อมเราสไตล์ไงมวย
ผมไปเรื่อย
ไปเรื่อยคู่ต่อสู้มีอะไรบ้างที่เห็นที่ว่าจบกันนะ
เขาดีครับ
เนี่ยเราใครสูงกว่าเมื่อเช้าตอน
เขาน่าสูงผมครับ
100 กว่าวันนี้เจอกับบังไฟโก้นะสูงยาวเหลือเกินเคยเจอมาแล้วเนี่ยยาวๆงี้
ก็ยาวๆนี้ก็เจอมาหลายตลอดแล้วครับ
ไม่มีปัญหา เจอยาวต้องแก้ยังไงโหลดลงมาก่อนเตะขา
ก็เตรียมมาอยู่
เตรียมมานะเอาไปคนจากจังหวัด
อุบลครับ
อ้าวฝากไว้ขับเชียร์นะครับผม
FC ครับก็เต็มที่ครับเย็นนี้ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับผมหนึ่งลดเป็น 1.5 นะครับ อันนี้คือรถมวยจากเจนนะฮะ เอาแล้วครับนี่ครับ เหนือเพชรมาแล้วนี่เหนือเพชร <laughs> นี่หายไปกี่เดือนหายไป2 เดือนได้ไหม ไม่ถึง เดือนกว่านะ นี่ครับ นี่ได้99ครับ มาแล้วครับ เมื่อเช้ารู้สึกจะเกินอยู่1 จุดเกินอยู่ .8 มั้งใช่ไหม.9 อ่ะเนี่ยเหนือเพชรวันนี้เจอกับเพชรวันชัยสูสีกูนี่บอกเลยสูสีแน่นอน อยู่ที่จังหวะนะเนี่ยมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ เป็นไงช่างนุ่นวันนี้พาใครมาครับ
บั้งไฟ
ทำไมคุณดำยังอะ
ก็เคยเห็นผมขาวที่ไหนอ่ะ
หาช่วงกัน
นี่เดิน ผมขาวกว่า มาแรกๆช่างนุ่นนะผมดำมาช่างนุ่นนะตอน
ใช่ใช่
นี้ช่างนุ่นไปรับเหมาก่อสร้างอะนะ
ไปทำหลังคาให้วัดครับ
โอ้โห หูนี่เลิกภาคยัง
เลิกแล้วแต่ว่าจะกลับมาแล้วเดี๋ยวทำงานให้วัดเสร็จก็จะกลับมาภาค
เลิกแล้ว ตั้งแต่ได้มวยพักยกไปเยอะช่วงหลังไม่หูไม่ภาคแล้ว
จะภาคอยู่จะภาคกลับมา
ได้มวยพักยกไปสร้างบ้านซื้อรถใหม่
ครับแต่เมียก็ยังมีคนเดียวเหมือนเดิม
คนเดิมนะบัญชีคนเดิมนะ วันนี้พาบังไฟโก้นะเป็นไงบ้างเจอยอดกุมารหน่อยให้มุมมองหน่อยนี่
ครับ ก็ถ้าต่อยน้ำหนัก102นี่
ไม่เสียเปรียบ
ผมกล้า การันตีให้เต็มร้อยเลย
อะไร103.5มันเป็นยังไงมันใหญ่ไปหรือว่าไง
มันเป็นน้ำหนัก ที่เหมือนทำไม่เยอะทำนิดเดียว
แต่มันยาวนะวังไฟโก้ยาวได้เปรียบความยาวเขาเยอะเลยนะ
แต่มันน่าใหญ่แต่ก็ใหญ่ ครับ คือถ้าบีบเขาลงมา102เขาก็ไม่น่าจะต่อยได้
ไม่ต่ออยู่แล้วเพราะว่าเขาเสียเปรียบรูปร่าง
ขนาด103เขาก็ยังมาเกินตั้งปอนด์กว่าเนี่ย
วันนี้บังไฟโก้ก็น่าจะเป็นทีเด็ดของช่างนุ่นนะ
ก็ต้องเล่นถามว่าที่เด็ดไหมไม่เด็ดเหมือนไฟที่แล้ว
ทำมาเล่นเลยแหละทำมาเล่น
ถ้าเป็นไฟที่แล้วเนี่ยผมให้ที่เด็ดได้เลย ไฟนี้ไม่ใช่ที่เด็ดแต่เป็นมวยหน้าลงทุน
แต่ทำมาเล่น โอเครู้แล้วเนี่ยน่าลงทุนนะช่างนุ่นนะใครชอบช่างนุ่นก็ตามช่างนุ่นไปนะแล้วก็ถือว่าบังไฟโก้จะเป็นมวยสร้างนะมวยสร้างไม่ใช่สร้างหนี้สร้างสินสร้างจริงๆส่วนมังกรเพชรนี่น่าจะสร้างหนี้สร้างสินนะนี่ลูกพี่มานั่งอยู่นี่ละสายมูสนุกเกอร์ น
มวยก็แพ้อยู่แล้วแต่ว่าขอเป็นเส้น
ี่ว่าไฟโก้ เมื่อก่อนจากสามสี่เส้นตอนนี้เหลือเส้นเดียวแล้ว เดี๋ยวมาดูหน้ากระดานกันต่อ มาดูคู่แรกกันหน่อย คู่แรกนี่ศึกเพชรยินดีครับวันนี้วันที่ 12 ตุลาคมนะ 2566 นะ คู่แรกนี่กฤษดาครับ111มา 114.5 เพชรเรนูนี่มาพอดีเลย ส่วนคู่ที่2ยอดกุมารครับรถสวยจัดเกตเกินอยู่ 1.5 นะส่วนบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนี่ก็มา 103.5 พอดีครับผ่านไปคนแรกเลย แล้วก็คู่รองในเมืองลาว 126 ปอนด์นะ เมืองลาวนี่มายังไม่ช่างนะส่วนสายเลือดนี่ไฟเตอร์มวยไทยเกินอยู่ 2.1 แล้วก็คู่ที่4ครับเหนือเพชรครับมา 131.9 นะครับ เจอกับเพชรวันชัยเพชรวันชัยก็มา 131.8 นี่คือ4คู่มวยทีวีนะฮะ ส่วนคู่5ครับเพชรจัดสรรกับภูผานี่ผ่านฉลุย ส่วนคู่6ช้างศึกเกินอยู่ 0.9 เมซัมมาพอดีแล้วก็คู่ที่7ครับทรงเดชครับ128ยังไม่เหยียบระช่างเจอกับยกศิลา128ส่วนคู่8นี่9กรัตครับ131นะ9กรัตสอเทียนโพก็เจอกับแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99ก็มา 131.4 ลด 0.4 นี่คือ8คู่วันนี้ครับทางเพจ4คู่มวยทีวี4คู่นะมวยทีวีก็ผ่านไปแค่เพชรเรนูบังไฟโก้ที่เหลือก็กำลังทำน้ำหนักสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทอสทชัยนิจิลาดาและก็คุณพัทรา สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวนักมวยชั่งเสร็จผมก็ จะกลับมาปิดหน้ากระดาษให้อีกครั้งนะฮะนี่บรรยากาศที่นี่ครับ บรรยากาศในห้องนักมวย ห้องแต่งตัวนักมวยประมาณนี้นะฮะ หน้ากระดานก็ไม่มีใครตอนนี้นักมวยไปวิ่งเพราะเกินเยอะครับเนี่ยคุณมีเจ เลยตีภูทรนะตรงนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาเจออีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ